พี่เอก
ว่าไง
ได้ข่าวว่าแถวนี้เขามีสัตว์เลี้ยงซานต้าเหรอ
ใช่ ตอนนี้มันเป็นกิจกรรมสัตว์เลี้ยงซานต้าในเกมนี้อยู่อะเกมอะไรนะ Pet Simulator
เดี๋ยวนะ
ใช่
อย่าบอกนะว่าข้างหลังพี่เอก
นี่ไง เต็มเลยเห็นป่ะ
โอ้โห จะเดินไปไหนอะจะเดินไปไหน
กิ้ว นี
นี่ไง
่
โอ้ สุดยอดเลยอะเดี๋ยวนะ
อ๋อ
มีเอล เอลตัวเขียวแล้วก็เอลตัวทอง แถมมีกวางเรนเดียวด้วย
ใช่แล้ว อ้าวน้ำ
โอ้ยสุดยอด โอ้
อืม
ทั้งหมดนี้จะกลายเป็นของพี่ฝนใช่หรือเปล่าอ่ะ
อ้าวเฮ้ย โอ้โห อุตส่าห์อุตส่าห์เล่น อุตส่าห์หมุนมาตั้งนาน
เอ้า เดี๋ยวนะ เห็นบอกว่าหมุนหมุน มันมีหมุนหมุนด้วยเหรอ
ใช่ มันอยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงเนี้ย
หมุนอะไรอ่ะ
ตามมา ตามมา ตามมา
หมุนอะไรหรอ
เอ่อ พี่ฝนน่ะ จะต้องไปทำ เกมนี้มันเป็นเกมฟาร์มมาเล่นเป็นเหรอ
เกมฟาร์มหมอพี่เอกพี่ฝนมีอะไรดุกดิกดุกดิกตามอยู่ข้างหลังด้วยอ่ะ
มีปุ๊กปิ๊กตามมาเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยว พี่ฝน อะไรเหรอจอร์ด มีปุ๊กปิ๊กเหรอ
ใช่ มีปุ๊กปิ๊ก
เฮ้ย ปุ๊กปิ๊กมาได้ไงอ่ะ
นี่ไง ปุ๊กปิ๊กกระโดดออกไปนี่ไง
อ้อ อ้อสุดยอดเลย
อ่า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปหมุนไข่ก่อนดีกว่าตรงไหนตรงไหน
ยังหมุนไม่ได้ พี่ฝนยังไม่มีตังไง
เอ้าทำไมอ่ะ
พี่ฝนต้องเอาปุ๊กปิ๊กมาเก็บตังตรงนี้ก่อน
ไม่มีตังค์อีกเหรอ เก็บตังค์ไหนอ่ะ
นี่นี่ เนี่ย เอา เอา เอาปุ๊กปิ๊กมาจิ้มตังนี่ก่อน
โอ้ จิ้มตังอันเนี้ยเหรอ
จิ้มเลย
จิ้มเนี่ยเหรอ
ใช่ แล้วปุ๊กปิ๊กก็ไปแทะตังเรื่อยๆ
โอ้โห ปุ๊กปิ๊กแทะตังค์ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ ปุ๊กปิ๊กก็จะไปแทะตัง
แล้วฟันปุ๊กปิ๊กไม่แตกเหรอ
ฟันปุ๊กปิ๊กไม่แตกหรอก
เฮ้ย เงินขึ้นแล้วว่ะ
ใช่ เงินก็จะขึ้นมา
โอ
เดี๋ยวพี่เอก
้สุดยอด สุดยอด
พี่เอกเอาสัตว์เลี้ยงมาแค่ตัวเดียวก่อน
อะไรเหรอสัตว์เลี้ยงอะไรอ่ะ
นี่สัตว์เลี้ยงเทพมา
ว้าว ดูดิเฮ้ย เดี๋ยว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 เนี่ยอะไรอ่ะพี่เอก
ไหนอะ
ข้างหลังอ่ะ
อ๋อ นี่เหรอ เออ นี่เป็นอีเวนต์เลย ตอนนี้กำลังดังเลยนี่
อีเวนต์อะไรเหรอ
อีเวนต์คริสต์มาส เราจะต้องเก็บอันนี้เข้าไป เขาเรียกว่าอะไรนะ เออ
candy candy
เออ เขาเรียกว่า candy เราจะต้องแบบให้แมวของเราหรือสัตว์เลี้ยงของเรามาแทะ candy อ่ะ แล้วก็เอาไปสุ่มสัตว์เลี้ยง
จริงเหรอ แล้ว
ใช่
แท่งใหญ่ขนาดนี้ปุ๊กปิ๊กจะแทะไหวแล้วนี่
แทะได้นะ เพียงแต่ว่าพี่ฝนน่าจะต้องแบบไปสุ่มสัตว์เลี้ยงตรงนู้นมาก่อนเนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
โอ้ยทำไมปุ๊กปิ๊กแทะไหวไหมเนี่ยฟันแตกไหมเนี่ย
เออ ปุ๊กปิ๊กแทะไม่ไหว พี่ฝนแตะที่ตัวปุ๊กปิ๊กข้างล่างดิ ที่เป็นเลขหนึ่งอ่ะ
แตะตัวปุ๊กปิ๊กเหรอ
ใช่ พอแตะเข้าไปปุ๊บอ่ะ พี่ฝนจะเห็นว่าปุ๊กปิ๊กอ่ะมีพลังแทะแค่หนึ่งเอง
โอ้ ใช่พลังแทะปุ๊กปิ๊กน้อยมากเลยอะทำไงเดียวฟันปุ๊กปิ๊กจะแตกแล้วเนี่ย
เออ พี่ฝนต้องให้ปุ๊กปิ๊กมาแทะอันเล็กๆพวกนี้ไปก่อนน่ะ
แทะอันเล็กๆเหรอ
นี่นี่อันตรงเนี้ย ตรงเนี้ย
โอ้
แทะพวกนี้ไปก่อนนะ
นี่มันเป็นรูปแมวด้วยนี่นะ
ใช่
แต่เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนนะเดี๋ยวขอปิด music ก่อน
มิวสิกเหรออ่า
แป๊บนึงนี่นี่นี่ปิด music อันนี้ก่อนได้แล้ว
อ่า เนี่ยเห็นนะ
โอ้โหปุ๊กปิ๊กแทะเข้าไป
ปุ๊กปิ๊กก็แทะอันเล็กปุ๊กปิ๊กพอปุ๊กปิ๊กแทะพี่ฝนจะได้ตังค์ข้างล่างด้วยเห็นเปล่า
ใช่ใช่ใช่ได้มาสามร้อยคอนน่ะ
เออแต่ว่าไม่รู้พี่เอกส่งให้ได้เลยหรือเปล่านะ
เฮ้ยงั้นเอามาเลยเอาตัวนี้
ตัวไหนอะ
ตัวนี้เลย
ตัวนี้เลยเหรอ
ใช่เอาตัวนี้เลย
โอ้โหใส่อยู่แมปแมป
โอ้ epic มากเลยอ่ะสุดยอด
อ่า
ขอตัวนี้เลยขอตัวนี้
เดี๋ยว
โอ้ยอย่างเจ๋งเลยอ่ะ
พี่เอกปิดเทรดเอาไว้ข้างบนนี่เดี๋ยวพี่เอกต้องเปิดเทรดก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้อะไรอ่ะมันมีรูปแมวรูปแมวอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะ
แล้วพี่เอกก็เทรดไปหาพี่ฝน Roblox ซี
มันมีรอยเท้าใครส่งอะไรมาให้
เค คิด อ่าตอบ yes ไปเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่เอกก็จะส่งนางฟ้าพี่เอกไปหนึ่งตัวก่อนให้พี่ฝนทดลองดู
เอ้า นางฟ้าเหรอ
ใช่แล้ว
ว้าวนี่คือนางฟ้าเหรอ
อ่า ใช่พี่ฝนก็กด ready
ได้แล้ว
อ่า
แล้วไงต่ออ่ะ
แล้วก็รอ
แล้วก็รอเหรอ
แล้วพี่ฝนก็จะได้เอานางฟ้าของพี่เอกไป
อย่าบอกนะว่าพี่เอกส่งโอ้โหสุดยอดเลยมาแล้วนางฟ้ามาแล้วนี่ไง
พี่ฝนพี่ฝนลองเอานางฟ้าพี่เอกไปแทะอมยิ้มนี่ดิ
โอ้ แท้อมยิ้มเหรอ
ใช่
อมยิ้มอยู่ไหนแล้วนั่นนี่นี่นี่อันนี้อันนี้นี่อมยิ้มอันนี้ก่อน
นี่นี่ อ่าแทะดิหนึ่งจึ๊ก
จึ๊กเดียวโอ้โห สุดยอด สุดยอ
ไปซะแล้ว
ด
นางฟ้าของพี่เอก
ว้ามีเพชรโปรยปลายเดี๋ยวเดี๋ยวขอแท้อีกรอบนึงแท้อีกรอบนึง
ใช่ พี่ฝนเก็บตังค์เก็บตังค์ให้ได้สักสองหมื่นนะเดี๋ยวมันจะได้ตัวแรงกว่านั้น
อะไรเหรอ ว้าวสุดยอดโอ้โหแทะแล้วแบบอย่างเจ๋งเลยอ่ะปุ๊กปิ๊กนี่ไม่ต้องเลยนะเนี่ย
เออแทะแรงมากเห็นไหม
สุดยอดเลยอ่ะตอนนี้มีเพชรแล้วอ่ะสองหมื่นอ่ะเอาไปทำอะไรอ่ะ
อืม พี่ฝนต้องเก็บที่เป็นรูปเท้าหมาด้วยเห็นเปล่า
เท้าหมาเหรอแล้วยังไงต่ออ่ะ
เท้าหมาเนี่ยพี่ฝนเก็บอ่ะให้ได้สองหมื่นอ่ะพี่ฝนจะได้สัตว์เลี้ยงสัตว์สัตว์เลี้ยงตรงเนี้ยตรงเนี้ยเดี๋ยวพี่เอกจะพาไป
โอ้ สัตว์เลี้ยงเหรอพี่ฝนอยากได้สัตว์เลี้ยงซานต้า
เออซานต้าได้ยากอ่ะต้องทำอีเวนต์แต่ว่า
จริงเหรอ
ถ้าอย่างเอลอย่างของพี่เอกอ่ะได้เลย
จริงเหรออยากได้สัตว์เลี้ยงซานต้าแบบ
เออ หนึ่งล้านสอง
ถ้าได้สัตว์เลี้ยงซานต้ามาคือแบบว่าคือรวยแน่นอนเลยอ่ะ
ใช่หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเราต้องทำภารกิจกันก่อนพี่ฝนต้องนี่จ้องจิ้มตรงนี้
จิ้มอะไรอีกอ่ะ
นี่ตอนนี้ตอนนี้มีเงินเท่าไหร่ละห้าพัน
มีอยู่ห้าพันเดี๋ยวเดี๋ยวขอแทะไอ้นี่ก่อนขนมไปไหนหมดแล้วนี่
เออ ตรงนี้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 นี
ปูนอยู่ปูนอยู่ปูน่ ได้แล้ว
นี่แล้วพี่ฝนก็วิ่งเข้าไปเก็บของด้วยนะ
เก็บของอีกเหรอ
ใช่
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแทะกันอย่างเร็วมากวิธีการฟาร์มนี่เราจะต้องขึ้นไปบนหัวแบบนี้นี่มุมกล้องมุมมองแบบนี้แล้วเราก็จะวิ่งไปแล้วเราก็จะได้แบบแทะเร็วๆนี่น้องหมาน้องแมวของเราก็จะไปแทะขนมแทะเหรียญแล้วเราก็จะได้เงินสุดยอด
อืม
ว้าวมันเป็นแบบนี้นี่เอง
ฟาร์มให้ได้สองหมื่นก่อนเดี๋ยวพี่เอกจะพาเข้าไปอีเวนต์เลยเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยมาผ่านทีหลังก็ได้
มาแล้วโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้วิ่งเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเต็มไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยเราลืมเก็บอ่ะดูดิ รอยเท้าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยรอคอยให้เรามาเก็บ
เออได้สองหมื่นนะพี่ฝนนะไปเร็วมากเลยจะบอกให้
โอ้ ต้องเอาอะไรอะรอยเท้าเหรอรอยเท้าให้ได้สองหมื่นเหรอ
ใช่เอางี้ดีกว่าพี่ฝนมานี่ดีกว่าเราไปตรงนู้นดีกว่าไปอัปเกรดตัวเองกันดีกว่า
อัปเกรดตัวเองอีกเหรอ
ใช่เราสามารถเอาเพชรที่เราได้อะไปอัปเกรดตัวเองได้นะมานี่มานี่
รอยเท้ายังเก็บไม่หมดเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก
มันมีอัปเกรดอะไรอีกเนี่ย
เดี๋ยวเราเปิดไปด่านถัดไปอ่ะมาทางนี้มานี้
ด่านถัดไปอีก
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อืมได้ข่าวมาว่าเกมนี้คนเล่นอยู่สองแสนเหรอ
อ๋อใช่วันนี้ทั้งวันคนเล่นสองแส้นตั้งแต่อัปเดตกลับมาเนี่ยโอ้โหจากคนพันกว่าขึ้นเป็นสองแสนเฉย
โอ สุดยอดเลยนะ
เก็บนี้ด้วย
เก็บนี่เหรอกองอะไรเนี่ย
เพชรเพชร
กองเพชร เฮ้ยมันเยี่ยมมากเลย
มานี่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 
มันสุดๆไปเลย
เก็บเพชรนี่เก็บเพชรนี่
เก็บเพชรอีกเหรอ
ใช่
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวต้องใช้เพชรในการอัพตัวละครของเราด้วยนะ
อัพเหรออัพตัวเราเหรอ
ใช่แล้ว ใช่แล้วก็เก็บตังค์นี่ไปด้วย
ทำให้ตัวเราตัวใหญ่ขึ้นเหรอ
ไม่ใช่เราจะวิ่งเร็วเนี่ยเหมือนพี่เอกเนี่ยปื๊ดนี่นี่นี่แล้วก็มา
โอ้ ทำให้พี่ฝนวิ่งเร็วเหรอ
มากรงนี้มากรงนี้
มากรงไหนกรงไหน
นี่ตรงนี้ตรงนี้กด E แล้วก็เปิดประตูเข้าไปเลยเพราะว่าตัง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ตังพอแล้วมั้ง
โอ้โหมันต้องใช้ถึงหลักหมื่นเลยนะ
พี่ฝนมีต้องเกือบห้าหมื่นแล้วไง
มีห้าหมื่นแล้วเหรอมีตอนไหนเนี่ยเร็วจังเลย
อ่า
กดแล้ว
แล้วก็ yes เข้ามาเลย
เฮ้ยเฮ้ยสุดยอด
นี่ ปลดล็อกเร็วมากคือ
นี่เรารวยขนาดนี้เลยเหรอ
พี่เอกจำได้ว่าคลิปนั้นพี่เอกเล่นประมาณสักสิบห้า
เรารวยถึงขนาดมีเงินเป็นหลักร้อยล้านเลยเหรอมีเพชรไดมอนด์ถึงร้อยล้านแล้วอ่ะ
เออ
ว้าสุดยอดเลย
นี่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 
นี่กล่องอะไรกล่องอะไรกล่องอะไร
กล่องของขวัญกล่องของขวัญได้เยอะด้วย
ของขวัญของขวัญเหรอของขวัญโอ้โห
โอ้ มานี่เหอะมา
กล่องของขวัญของขวัญโอ้โห มีเป็นแสนเลยอ่ะแป๊บเดียว
เออ พี่ฝนมีเพชรเท่าไหร่แล้วอ่ะสี่หมื่น
มีเพชรอยู่สี่หมื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดกล่องของขวัญก่อนกล่องของขวัญของขวัญ
มานี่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  อ้าวสี่สี่หมื่นแล้วสี่หมื่นแล้วมานี่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บกล่องของขวัญ นี่ไอ้
นี่นี่เอากิน candy ตรงนั้นไปก่อนแล้วมามานี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล่องทองคำกล่องทองคำนี่เออโบนัส เฮ้ยสุดยอด
โอ้
สุดยอดเลย
นี่นี่นี่เข้าไปในตู้นี้เข้าไปในตู้นี้
อะไรเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบาๆเสียงก่อนเพื่อนบอกว่าเราเสียงดังเกินไป
<laughs> ไปเข้าไปตู้อัปเกรดก่อน
ตู้อัปเกรดเดี๋ยวนะอันนี้
ใช่ เข้าไปเลย
อันนี้มันเหมือนกับไอ้นั่นเลยอ่ะ
ใช่พี่ฝนนี่เห็นออฟออฟรีชข้างบนไหมออฟรีช
อ๋ออ๋อ
แล้วก็มอไดมอนด์เห็นไหม
อ๋ออ๋อ
เอาอัพสองอันเนี้ยสลับกัน
สองอันนี้เหรอเออ
สลับกันสลับกันอ่า
เหมือนตู้ไอ้นี่เลยอ่ะ
มันจะอัปเกรดให้
ตู้อบซาวน่า
ใช่ ได้ยัง
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ยังเหลืออยู่อัพให้หมดอัพไปเรื่อยๆ
ยังเหลืออีก ได้อีกโอ้โหโอ้โหหมด
อ้าวหมด
หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
โอ้ สุดยอด
เฮ้ยยังเหลือ เก้าพัน เราอัพวิ่งเร็วก็ได้นะ
เอาวิ่งเร็วอีกเหรอ
ใช่มีอัพวิ่งเร็วด้วย
เหมือนอันนี้เลยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เลื่อนลงไปเลื่อนลงไปเลื่อนลงไปอ่า
อ่า speed speed นี
อ่าอัพได้อีกไหมอัพ่ได้อีกไหม
up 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 ไปเรื่อยๆเย้
อัพอัพ อัพอัพอัพหมด
อุ้ยวิ่งเร็วจริงๆด้วย
แล้วคราวเนี้ยเวลาพี่ฝนไปแบบไปขุดพวกเพชรอ่ะพี่ฝนก็จะได้เพชรเยอะขึ้นที่สำคัญคือพี่ฝนลองจิ้มไปที่เหรียญข้างหน้าแล้วไม่ต้องเดินเข้าไปดิ
จิ้มไปที่เหรียญเหรอ
เหรียญข้างๆน่ะเออ
อ้า
เอาไปอีกเอาไปอีก
น้องปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กไปแล้วปุ๊กปิ๊กไปแล้ว
เออพอมันแตกอ่ะพี่ฝนมันจะดูดเข้ามาหาตัวพี่ฝนด้วยเห็นเปล่า
โอ้ สุดยอดเลยมันจะสุดยอดอะไรขนาดนี้
เราเรารีบมาเอาตรงนี้ดีกว่าเนี่ย
มันสุดยอดมากโอ้ปุ๊กปิ๊กแทะใหญ่เลยปุ๊กปิ๊กโอ้ปุ๊กปิ๊กแทะใหญ่เดี๋ยวฟันแตกปุ๊กปิ๊ก
เจ็ดพันละเจ็ดพันละ
โอ้โอ้โห ห้าแสนแล้วอ่ะ
อืม
โอ้อะไรจะเยี่ยมยอดขนาดนี้
งั้นเราเปิดไปประตูตรงนี้กันดีกว่าไป
ประตูไหนอีกอะ
ประตูเนี้ยประตูเนี้ย
ไหนอะประตูไหนไปไหนแล้ว
นี่ทางนี้
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยตรงนั้นมีกล่องสมบัติ
ใช่พี่ฝนก็เก็บไปให้หมดเลยเพชรเพิร์ด
กล่องสมบัติโอ้โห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 มาเร็วมาเร็วมาช่วยกันแทะ
อ่า
นี่ เอ้ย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 มันเคี้ยว
มันเกี่ยวอะไร
มันเคี้ยวได้ตังค์เยอะรวยรวย
เอาสัตว์เลี้ยงพี่เอกไปเฉยๆได้งั้นน่ะ
รวยโอ้ยงี้รวยแล้วโอ้รวยรวย
นี่นี่
รวย
นี่เอานี่ไปด้วยอันนี้ไปด้วยอันนี้สำคัญมาก
รวย อะไรเหรอ
อีเวนต์นี้พี่เอกบอกเลยว่าเงินแทบไม่ต้องเก็บเก็บอันนี้อย่างเดียว
อะไรอ่ะ
เก็บไอ้แท่งๆเนี่ย
แท่งๆอะไรอ่ะ
แท่งไอ้นั่นน่ะ
นี่มันตู้อะไรเนี่ย
ตู้ เอ ที เอ็ม
ไม่ไม่ใช่ตู้ เอ ที เอ็ม แล้วอันนี้มันตู้เซฟ
ใช่มันเป็นตู้เซฟขนาดใหญ่
โอ้โหโอ้ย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  โอ้โหแป๊บเดียวมีหลายล้านเลยอ่ะ
ดีใจด้วย
โอ้โหสุดยอดเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
มาทางนี้กันดีกว่า
เจ็ดหมื่นห้าเข้าเลยได้เปล่า
เข้าได้แล้ว
เข้าแล้วไปแล้วว้า ว้า
มาแล้วก็
ว้า
เงินน่ะยิ่งผ่านด่านไกลๆอ่ะเงินจะยิ่งได้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะ
โอ้โห
นี่นี่นี่
เมื่อไหร่จะเปิดสัตว์เลี้ยงซานต้าได้อ่ะ
ก็ต้องเก็บให้ได้สองหมื่นไงพี่ฝนก็ต้องเก็บแต่อันเนี้ย
สองหมื่นเลยเหรอ
ใช่แป๊บเดียวเองนี่ต้องเท่าไหร่แล้วหมื่นสองแล้วอะ
เก็บแต่อะไรอะ candy เหรอ
เก็บแต่ candy เนี่ยเอา candy
ไปเลยงั้นมุ่งหน้า candy อย่างเดียวเลยน้องพี่ตึบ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 ไป ไอ้
เท่าไหร่แล้วอะ
ไปไหนละ candy ไปไหนละ
หมื่นห้าแล้ว
ตึบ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 ไป
มาเดี๋ยวพี่เอกจะช่วยนะ
วิ่งมัน วิ่งมัน
เดี๋ยวก่อนอื่น
ตึบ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 
พี่เอกต้องเอาสัตว์เลี้ยงของพี่เอกออกมาก่อนพี่เอกจะเอามาช่ว้ย
ไอ โอ้มันมากมันมาก ตึบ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  candy candy กิน candy อย่างเดียวเลย candy อย่างเดียวอย่างเดียว
เดี๋ยวพี่เอกจะ
นี่ว้า
เคลียร์เงินให้ candy จะได้มาเกิด
ว้า สุดยอดเลย เดี๋ยว candy อยู่ไหนเนี่ยนู่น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 ตุบตับตุบตับตุบตับกินอย่างเดียว
นี่พี่เอกเคลียร์เคลียร์เงินให้แล้วเดี๋ยว candy มันมาเกิด
กินอย่างเดียว มาแล้ว candy มาแล้ว นี่โอ้โหเท่มากเลยอ่ะเงินวิ่งเข้ามาตุบตับตุบตับเลยอ่ะโอ้สุดยอดเลยไหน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 
นี่นี่นี่ candy candy candy
มาแล้ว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 
สองหมื่นยัง
สองหมื่น
สองหมื่นแล้ว
เอ้ยมาแล้ว
สองหมื่นแล้วเราเรากลับไปที่ shop กันดีกว่า
ชอบเหรอไปยังไงอะ
เรากดไปที่รีโมทคอนโทรลข้างๆเนี่ยนะ
รีโมทคอนโทรลปุ่มระเบิดเนี่ยเหรอ
เออไม่ใช่ระเบิด แล้วมันจะมีคำว่า shop เห็นป่ะกดดิกด
ปุ่มเนี่ยนะ
อ่าแล้วมันจะมีคำว่า shop จิ้มปุ๊บ
จิ้ม
เท่าไหร่ สองหมื่นห้าพัน diamond โอ้ตังค์ยังไม่พอ
ตังค์ยังไม่พออีก
งั้นต้องวิ่งกลับแล้วแหละ
ต้องวิ่งกลับอีก
เอ้ยเดี๋ยว
อะไรเหรอ
ถ้าเรากดไปที่ town ตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ
กดไปที่ town อันไหนอะที่ town
town อ่า town หกพันเอาหกพันอันนั้นแหละเอ้ยเราเราก็กดเลยกดที่
หกพันไปเลย
town เลยปั๊บ
เท้าเลยป๊าบมาแล้ว
อ่าไม่ต้องเสียสองหมื่นเสียเสียหกพันอ่า
โอ้ อ่า
มานี่มานี่มานี่
เปิดสัตว์เลี้ยงใช่ไหมเปิดสัตว์เลี้ยงใช่ไหม
ไปกันไปกันมาตรงนี้นี่นี่เห็นเห็นปืนใหญ่ไหม
ไหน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  ปืนใหญ่
ปืนใหญ่ตีนหมีเนี่ย
อ๋อปืนใหญ่เนี่ยเหรอ
มานี่มานี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไงต่อ
มามาเรามากด E แล้วก็ไปกันดีกว่า
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วกด E เนี่ยนะ ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ยเฮ้ยไปแล้ว
E เฮ้ยพี่เอกไปไม่ได้พี่ฝนเข้าอยู่
ไปแล้ว มาแล้ว เฮ้ยเรามาได้แล้วนั่นอย่าบอกนะว่า รถเลื่อนรถเลื่อนซานต้าโอ้โห
ใช่ ใช่แล้ว
เฮ้ยมันต้องใช้ถึงหนึ่งล้านเลยเหรอ
เอ่ออันนี้ถ้าพี่ฝนสามารถสุ่มได้ ทั้งหมดหนึ่งร้อย candy พี่ฝนก็จะได้ตังค์หนึ่งล้านตีนหมีไปเป็นรางวัล
หนึ่งล้านรอยเท้าเนี่ยนะ
ใช่
โอ้สุดยอดเลยไหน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 นั่นไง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 
นี่อันนี้คืออันที่ดีที่สุดก็คือตัวสุ่มซานต้า ปัญหาเดียวคือพี่ฝนมันใช้หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น
อะไรเหรอ โอ้โหพี่ฝนมีเท่าไหร่แล้วเนี่ย
มีสองหมื่น
มีสองหมื่น
นี่นี่นี่พี่เอกพามาตรงนี้
ปัญหาเยอะแล้วล่ะคันนี้
มานี่มานี่มานี่มาเริ่มเริ่มต้นเริ่มต้น
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้อยากได้มีไข่
นี่เริ่มต้น
ไข่อันเนี้ยหลายอย่างเลยอะไข่ทองคำ
มาทางนี้นี่ตัวเริ่มต้นอยู่นี่
โอ้มี Easter egg นี่ไข่อะไรอะไข่ซานต้าเหรอ
นี่พวก snow snowman ก่อนนี่ตรงนี้
โอ้ เอาอันไหนอะ
นี่ไงสุ่มได้หนึ่งตัว
มีอยู่สองหมื่นเพราะนั้น
ก็พอดีไงยี่สิบ
ก็คงได้อันนี้
ใช่แล้ว
มีตัวอะไรบ้างนั่นน่ะมีเอลเหรอมีน้องหมามีกวางเรนเดียวมีน้องแมวแล้วก็มีตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะดำๆอ่ะงั้นเดี๋ยวขอสักตัวหนึ่งก่อนกันแล้วกันนะ
ไม่รู้ ใช่แต่พี่เอกได้แค่แมว
มาแล้วพี่ฝนยาวจริงๆเหรอมันก็แน่นอนนะจอร์ดมาแล้วตึกตักตึกตัก
เอาเถอะเพื่อชีวิตทุกคน
เจ ปุ๊กปิ๊กใส่หมวกซานต้า
อ่ะพี่ฝนลองดูนี่ดิ
อะไรเหรอ
ลองจิ้มไปดูที่ตัวสัตว์เลี้ยงของเราอ่ะ
มาแล้วไหนไหนไหนปุ๊กปิ๊กโอ้โห
เห็นไหม ปุกปิ๊กตัวละ
โอ้โห
สี่สิบเอ็ม
สุดยอดสุดยอดโอ
เอ่อตัวหนึ่งนั้นไม่ต้องใส่ไปก็ได้มั้งพี่เอกว่าเปลือง
้ ไม่ได้ไม่ได้เราจะต้องใส่ปุ๊กปิ๊กต้นฉบับของเราไปด้วย
อ่ะคราวนี้เราเราก็พอมี
อ๋อ
สี่สิบ เอ็ม แล้วเราอ่ะจะกลับไปเคลียร์ทุกด่านให้เสร็จภายในเวลาแค่ห้านาที
งั้นเรากลับไปที่ไหนอ่ะ
กลับไปที่โลกเนี่ยเข้ามาที่ปืนอ้อลืมไปว่าเรากดสวิตช์ได้แล้ว
เรากดสวิตช์ใช่ไหม
แล้วก็ไปที่ทาว
มาเลยไปที่เท้าปึ๊บมาแล้ว
เออเราไม่จำเป็นต้องซื้อทุกอันนะทุกคนมันเปลืองเพชร
สุดยอดโหไปต่อไปต่อไปต่อนี่ปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับ
ไปต่อ
โอ้โหโอ้โหแป๊บเดียวเลยอะ
อ่ะคราวนี้พี่ฝนมีเพชรพอยัง
มีเพชรอยู่หนึ่งหมื่นเอง
หนึ่งหมื่นยังไม่พอนี่เก็บเพชรไปด้วยดิ
ไปแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วห้าร้อยมาแล้วเอาอะไรต่ออ่ะ
อ่า เราอ่ะถ้าเราอัปเกรดตรงนั้นเยอะๆอ่ะเวลาที่เราได้เพชรมาเราจะได้เพชรเยอะไง
ไปแล้ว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  มีมีกล่องสมบัติเก็บให้หมด
มาเราลุยไปทางนู้นกันเลยแล้วกัน
ปับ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 โอ้โหโอ้โหเพชรสามหมื่นแล้วว่ะ
เออ
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
อัตราคูณเขาเยอะด้วยไง
โอ้โหไปแล้วไปแล้ว
แล้วเวลาเราเดินผ่านก็สบายเลยใช่ไหม
แค่เดินอย่างเดียวเดินแล้วก็จิ้มจิ้มอย่างเดียว
อ่าเนี่ยพี่ฝนก็เดินเก็บไปได้เรื่อยๆเลย
เดินแล้วจิ้มจิ้มอย่างเดียว
มา
ไปไหนต่อไปไหนต่อ
ก็ตรงไปเรื่อยๆเนี่ย
หัวนั้นมันสี่แสนเลยนะ
กลัวอะไรพี่ฝนมีตั้งกี่ล้าน
มีจนรวยอ่ะดูดิทุกคน
เออ
รวยอ่ะดูดิสัตว์เลี้ยงของเรารวยมากสัตว์เลี้ยงซานต้า
มาตามมาตามมา
ให้ตามไปเหรอ
ใช่แล้ว ขมอน
โอ้มัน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 มากอย่างนี้มันเดี๋ยวขอเปิดหน่อยนะ ขอเปิดหน่อยนะทุกคน
เปิดเลย
เปิดอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
ขนาดนะ ลองเก็บตรงนี้ดูดิตรงนี้ได้เยอะนะ
เก็บอะไรเหรอ
นี่นี่ตรงนี้
เฮ้ยได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่
นี่ดู candy อันนี้ดิ
เออ candy อันใหญ่มาก
ร้อยกว่าเคแล้วเห็นว่า
เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะหูสามล้านอ่ะ
เดี๋ยวเราเราจะเก็บเราจะเก็บรอยเท้าสัตว์อะล้านสองแสนห้าหมื่นแล้วก็ไปเปิดตัวใหญ่แบบที่พี่เอกมีตอนนี้ข้างหลังอะ
โอ้เป็นล้านเลยเหรอพี่เอกพี่ฝนเก็บไม่ไหวอะดิ
แป๊บเดียวมานี่ดิ มานี่มานี่เดี๋ยวพี่เอกหาวิธีให้ห้านาทีก็ได้แล้วล้านกว่า
ห้านาทีล้านกว่าเลยเหรอ
ใช่ นี่เลยเปิดเลย
เปิดแล้ว
ไป
เฮ้ยนี่เรามาอยู่ในเมืองหิมะ
ใช่เนี่ยคือที่พี่เอกเล่นประมาณวันหนึ่งอะพี่เอกมา
โอ้เมืองหิมะมาแล้วทุกคน
<laughs> ใช่แต่พอมีอีเวนต์นี้เข้ามาเนี่ยดูดิ โอ้ผู้เล่นใหม่เล่นแป๊บเดียวเอง
ยอดเลยสุดยอดมาแล้วเก็บรอยเท้าตามเก็บรอยเท้านี่แบบนี้
ไป ตอนนี้ตอนนี้ตังมีพอเปิดตรงนั้นยังไง
เปิดตรงไหนอีกอะ
นี่ตรงเนี้ย ห้า
ห้า เอ็ม อะเฮ้ยโอ้สิบล้านแล้วเหรอสิบสองล้านแล้วเหรอ
โอ้โห ใช่ พอยิ่งไปอ่ะยิ่งเยอะเพราะว่าเรามีตัวคูณต้องสี่สิบแน่
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดไปต่อไปต่อ
ไปเลยลุย
ลุยอือนี่เดี๋ยวตรงนั้นยังไม่ได้เก็บเลยรอยเท้าเต็มไปหมดเลยขอแวะกลับไปเก็บก่อน
อ๋อ ก็ก็ได้นะแต่จริงๆก็ไม่จำเป็นหรอกเพราะว่าไปข้างหน้าได้เยอะกว่า
นี่บ้านซานต้าดูดิโอ้ดูอบอุ่นนะโอ้แลดูอบอุ่นมากเลยอ่ะสุดยอด
เอาไปงั้นยัง
ให้ไปเลยเหรอ
ไปเลยเราจะได้ข้ามไปเกาะต่อไป
มีเกาะต่อไปเหรอนี่เปลืองตังขนาดไหนเนี่ย
ใช่เรามีเขาเรียกว่าโลกที่สอง
โลกที่สองเปียกมีโลกสองใบเหรอ
ใช่ พี่เอกมีโลกสามใบ หัวเราะ นี่เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องย้อนกลับมาอันนี้คือทางไปโลกที่สามเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
โลกที่สามโอ้โหหนักกว่าสองใบอีก
ใช่
มีโลกสามใบ
ใช่แล้ว
โอ้โหสุดยอดไปเลย
นี่นี่นี่มาตรงนี้มาตรงนี้
ไงต่อ
เราจะเข้าเหมืองกันแล้วมา
อะไรเนี่ยยังหนาวไม่พอไปเหมืองอีกแล้ว
เออ เป็นไงตังพอไหม
เท่าไหร่อ่ะสิบหกล้านโอ้พอดีเลยเมื่อกี้
มาดิมามาเข้ามา
ไปแล้วเย้ไปเหมืองแล้ว
ไวเกิน
โอ้โหไปเหมืองแล้วอ่ะ
สมัยนั้นเล่นใหม่ๆอ่ะโอ้โหยังเหนื่อยอ่ะ
รวยจัด
มามามาเราจะทะลุไปเกาะนู้นกันเลยเพื่อความรวดเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวทะเลาะเกาะไหนอีกอะทะลุเกาะไหน
เกาะนั้นแหละมานี่มานี่เอาเพชรไปด้วยเอาเพชรไปด้วย
ตอนนี้เดี๋ยวมีรอยเท้าแล้วเดี๋ยวครบแล้วเนี่ยรอยเท้าจะได้แล้วเนี่ย
เหรอ
ใช่ครบแล้วสองหมื่น
เนี่ยเปิดตู้เซฟเลยเปิดตู้เซฟเลย
เปิดตู้เซฟเลยนะ
เปิดตู้เซฟเลยเจอน้ำเก๊กฮวยเลย
ตู้เซฟเขียวนี่นะโอเคเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วโอ้โห
แตก แตกไวจัด
ไปแล้วโป๊ะปะโป๊ะปะเลยอ่ะ โอ้ห้าสิบ เอ็ม หรอ
ใช่ขี้โกงมากอาจจะบอกให้
เดี๋ยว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 
อุ้ยอุ้ย
ห้าสิบ เอ็ม แป๊บเดียวแป๊บเดียว
นี่ออกแล้วเนี่ยนี่ออกแล้วเนี่ย
อะไรออก
นี่ไง candy ออก พี่ฝนมีกล่องสมบัติด้วย
นี่ไงกำลังเปิดอยู่
นี่กล่องนี้
กล่องนู้นเหรอ ไปแล้วไปแล้วเพื่อนลุมแล้วเพื่อนลุม เพื่อนลุมแล้วโอ้โหแป๊บเดียวเลยไปแล้วห้าสิบล้าน
อ้าวไปกันดีกว่า
ห้าสิบล้านอืแบบนี้ไม่หวั่น
เออบอกแล้วว่าห้านาที
ว้า
ห้านาทีเพื่อชีวิต
นี่เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย
อันนี้มีกล่องใหญ่นะ สนใจไหมกล่องใหญ่
โอ้สนใจมาก ขอเปิดกล่องใหญ่หน่อยนะ
เออเนี่ยกล่องหนึ่งอะเมื่อก่อนพี่เอกเปิดกันอยู่ครึ่งชั่วโมงอะ
สุดยอดเลยอะนี่เรานี่เราจะเปิดกล่องใหญ่กันแล้วใช่เปล่า
เออ ใช่เอาเลยลุย
เอาเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกก่อน
ถ่ายรูปกับกล่องใหญ่เหรอ
เออถ่ายรูปกับกล่องใหญ่ไว้เป็นที่ระลึก โอ้สุดยอดเลยอะดูดินี่เราแบบมีสัตว์เลี้ยงที่แบบตัว epic ทั้งนั้นเลยเป็นสัตว์เลี้ยงซานต้าแถมได้มาเปิดกล่องของขวัญกล่องใหญ่ เอาแล้วนะจะเปิดแล้วนะ ทุกคนดูดิมันเรืองรองมากเลยอะพี่ฝนอย่าลีลา
จะได้ข้ามไปสักที
เปิด ลุมพวกเราลุม ลุม ลุม
สองร้อยเอ็ม ในเวลา
มาแล้ว มาแล้วโอ้โห
ไม่ถึงสิบวิ โกงสุด
โอ้
มานี่มา
ลุมเฮ้ยว้า
พอแล้ว
ว้า ว้า
มานี่ได้แล้ว
สี่ร้อยล้านไปไหนแล้วนี่
ทางนี้ข้างหลัง
ทางไหนอะ
มาขึ้นปืนใหญ่กัน
โอ้อะไรจะขนาดนี้ โอ้นี่รวยรวยอย่างรวยเลยอย่างรวยโอ้มันมัน
ยังโกงอ่ะ เขาใช้ตังค์เท่าไหร่อ่ะ
มันมันเฮ้ยนี่เรามีตัวอะไรมาตามแล้วเลย อะไรอะมาจากไหนเนี่ย
นั่นก็ได้ตัวนี้มา
มาจากไหน
ชื่อล็อกกี้
มาตอนไหน
ก็มาตอนผ่านด่านนั้นน่ะ
เอาเหรอ เอาเหรอไม่รู้ตัวเลยว่ามีสัตว์เลี้ยงน้องใหม่มา
อ้าวเปิดเปิดเปิดสองร้อยห้าสิบ
นี่อะไรเนี่ย
เอ็ม
โอ้โห
เหลือ
เหลือเลยอะเงินเหลือ ไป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 อย่างนี้มันมันอือเปิดแล้ว
ไป เข้าถ้ำเข้าถ้ำ
โอ้นี่เรามากันเร็วมากเลยนะทุกคน
เร็วเกินไปด้วยเนี่ย
มีเงินหลายร้อยล้านเลยอะ
เออเอาไปขึ้นไปเลย
ไป ปึ้มไปแล้ว
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปแป๊บหนึ่ง
ไปแล้วทุกคนนี่เรามาอยู่ที่ไหนแล้วนี่ ที่ไหนแล้วนี่
อันนี้จะเป็น Fantasy World
ประตูสวรรค์เหรอ
เออเป็น Fantasy World ซึ่งตรงเนี้ยพี่เอกเนี่ยติดอยู่ตรงเนี้ยนานมากพี่ฝน นี่เลยเจออะไรก็เอาให้หมดเลยเฉพาะอันใหญ่ๆอ่ะ
อะไรเหรอ เอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลยเมื่อกี้ใครวิ่งผ่านไป
ใครอ่ะ
ใครวิ่งผ่านไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งผ่านไปแล้วใครเอ่ย
ใครอะ โทมัสอ๋อ
โทมัสเหรอโอ้สุดยอดสุดยอดมาได้ถึงขนาดนี้
มานี่มานี่มานี่
เยี่ยมมาก ในโบนัสเลเวล
จริงๆอะตรงนั้นจะมีหมุนสัตว์เลี้ยงนะแต่ว่าพี่เอกไม่แนะนำเพราะว่าที่เรามีอยู่อะดีกว่าตรงนั้นทั้งหมดเลยอะ
โอ้ยพี่เอกไม่ไหวแล้วอะตอนนี้เหนื่อยรวยบ้านรวยจัด
นะก็ต้องรีบก็ต้องรีบไปได้ปลดล็อกนั้นให้หมดจะได้ไปเวอร์ที่สาม
บ้านรวย บ้านรวยจัดอะตอนนี้ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวขอพักไปกินข้าวกันนะ
เอา บัตโท
<laughs> อ้าวเดี๋ยวไว้ต่อกันคราวหน้าจ้า